กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้แอดจะลงเป็น แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาไปเบิ่งคำเตือนก่อนว่าแอดจะเตรียมงานเอาตัวใดไว้แน่เนาะค่ะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นไปเบิ่งสามน้อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านที่ชอบจับสามน้อย ช่วงนี้เขาบ่ได้ลงมีบ่มีเวลาอีหลีพี่น้องกับอีกอย่างหนึ่งอ่าหลายๆอันหลายๆแนวเนาะโดยเหตุและผลค่ะมีเวลาแอดจะมาลงให้แต่เช้ารอบหน้าก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะหลายแนวหลายอัน อันนี้ของแอดเนาะค่ะของแอดวิ่งเลขติดบนล่างศูนย์หกสองนี่เดินดีสามรอบก็มี อ่าวิ่งรูดศูนย์กับห้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ห้าแปด ห้าเจ็ด สามตัวหางเดียวคือศูนย์ห้าสามเนาะค่ะ ศูนย์ห้าสามอันนี้คือของน้องต้า น้องต้าวิ่งรูดสี่กับเก้า สี่ศูนย์ สี่หก สี่สอง เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสอง สามตัวแปด เก้าสี่ค่ะ ไปเบิง อ่า แนวทางหลักหน่วยก่อนเนาะเพราะว่าเฮาลงหลักสิบไปแล้ว หลักหน่วยบนเนาะอ้อยหลักหน่วยล่างโอ้ยปากเนาะค่ะ หลักหน่วยล่าง มันสูตรได้รุดเกาออกในชุดนี้อาจจะเอาเลขเด่นตัวเดียวลงเดินมาสามมือแล้วเนาะค่ะ สิเดินต่อบ่ไปเบิ่งตอนต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง หลักหน่วยล่าง สูตรนี้งวดที่แล้วได้เก้าสี่หกหลุดเนาะค่ะ วันนี้ได้เก้าอ่าสี่เก้าหนึ่งสิมาบอเนาะค่ะ แคปเอามันหลุดแล้วถ้าหลุดมือนี้ก็ออกเลย เอฟ ซี บอกว่าสูตรที่เดินไปแน่หลุดแน่ให้เอาลงให้เบิ่งเนาะค่ะ จัดไปค่ะพี่น้อง สูตรนี้ เข้าสูตรเดียวหน่วยล่างงวดที่แล้วหลุดไปแล้วหนึ่ง ได้ที่หนึ่งงวดนี้ได้ห้ากับสี่ ชนกันที่เลขสี่เนาะค่ะชนกันที่เลขสี่ ไปดูสูตรต่อไป สูตรต่อไปได้เก้าสี่หกงวดที่แล้วหลุดงวดนี้ได้สี่เก้าหนึ่ง ตอนนี้หลักหน่วยชนกันที่เลขสี่แต่เป็นสูตรที่หลุด บางแล้วกับหลุดแล้วหนึ่งงวดนะคะ ชนกัน ไปเบิ้งสูตรคัดเขามากันนะพี่น้องคัดมาตืมคัดสูตรหนึ่งเนาะค่ะ ที่หลักหน่วยล่าง สิเดินต่อบ่เนาะค่ะ หกแปดสองที่หลักหน่วยล่างเข้าที่เลขหก แปดศูนย์สี่หลักหน่วยล่างเข้าที่เลขสี่ เก้าหนึ่งห้าหลักหน่วยล่างเข้าที่เลขหนึ่ง สูตรนี้ละที่เราเอาไปใส่กันกับอ่า โอ้บ่แม่นคนละสูตรเนาะค่ะคนละสูตร งวดนี้แปดศูนย์สี่ตอนนี้ชนกันสี่สูตรทั้งสูตรรุดแล้วกับสูตรว่ารุดอยู่ที่เลขสี่สิแมนบ่ ไปดูเด่นบนล่างตัวเดียวเด้อค่ะเนี่ย แต่มันค่อนข้าง อ่า ไป สิบไปล่างไปลอยก็มีพี่น้อง เด่นเก้าได้ศูนย์เก้าเด่นห้าได้สี่ห้าเด่นหนึ่งได้แปดหนึ่ง รุดง่ายพี่น้องคะรุดง่ายสูตรมื้อนี้วันนี้ได้ห้า อ่ะพี่น้องจะเห็นเฮาจับหาแน่นอนมื้อนี้นะคะ จับแน่นอนคือเลขห้าเนาะค่ะ สีมาบอเฮากับบรูคือกัน นะคะ สูตรนี้ชนอันนี้บ่แม่นหน่วยได้สูตรตัวเดียวนี่เป็นเด่นบนล่าง เอาไปเอาเทียบให้เห็นความ นั่นของสูตรซื่อๆดอกค่ะพี่น้องนะคะ เอาแคปเอาค่ะ ชนเก้ากับห้ากับสี่สี่นี่ถือว่ารุดไปหลายแล้ว อ่ะบ่แม่นว่ารุดไปหลายแล้วก็สูตรรุดทั้งนั้นล่ะค่ะพี่น้องแต่สูตรที่ยังเดินอยู่ก็คือ สูตรแปดศูนย์สี่ สามสูตรนี้ที่ยัง ใสอยู่นะคะ หาอยู่หากินกันไปเนาะพี่น้องเนาะค่ะ หลักสิบล่างพี่น้องแล้วแอดจะเอาชุดเด่นบนล่างเขามา แก็บเอาค่ะ สองสูตรนี้ก็ชนที่เลขสี่เหมือนกันสี่เก้าหนึ่งเหมือนกัน นะคะ เอาไปค่ะ หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ หลักหน่วยล่าง ไปเบิ่งเด่นบนล่างกันนะพี่น้องงวดที่แล้วหลุดนะคะหลุดที่สูตรนี้ สูตรนี้ยังเดินต่อเด่นบนล่างเดินยาวคือสูตรนี้ติดเลขหาพร้อมเห็นป่ะค่ะ แอดถึงว่ามือนี้เขาจับให้เห็นแท้เลขหา สูตรนี้ก็หลุดไปแล้วหนึ่งงวดนะคะ สูตรนี้เห็นป่ะค่ะชนเลขห้าเด่นบนล่าง ชนเลขห้าสูตรที่ยังเดินดีหลุดไปบ้างแล้วแต่กลับมาเดินต่อกันสามงวดชนกับสูตรที่บ้านหลุดก็คือเลขห้าเห็นป่ะค่ะพี่น้อง เฮาถึงในเว้าว่ามื้อนี้เฮาจับให้เห็นแน่นอนเลขห้านะคะ สูตรนี้ก็หลุดไปบ้างแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรเด่นบนล่างสี่สูตรเนาะค่ะเป็นสูตรรุดไปแล้วก็มีสูตรนี้ก็รุดสูตรนี้ก็รุด สูตรนี้ก็รุดแต่สูตรที่ยังบ่ทันรุดคือสูตรเด่นหนึ่งกับหานี่ค่ะพี่น้อง แคปเอาเด้อค่ะ เป็นเด่นบนล่างลาวพัฒนาเนาะเฮาจับตาไว้อยู่ที่เลขห้าอยู่ค่ะพี่น้องนะคะจับตาไว้ที่เลขห้านะคะมันสิแม่นบ่ เอา แล้วมันมีสูตรเด่นบนล่างอยู่สูตรหนึ่งเดี๋ยวแอดจะเอาเขามาในคลิปนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปเห็นแล้วเมื่อกี้ พยายามคัดหลายๆพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่า ชนนะล่างเทียชนมันกับบ่มาอยู่ค่ะพี่น้อง ชนแล้วไม่มาก็มี อันนี้เป็นชุดเด่นบนล่าง เด่นบนล่างมันก็จะไปจังสี่ล่ะค่ะไปบนไปล่าง ไปบนไปล่างจังสี่นะคะ ขออนุญาตปรับกล่อง ได้สองกับศูนย์ นะคะสูตรนี้ได้สองกับศูนย์ อันนี้เป็นชุดเด่นล่างตัวนี้เอาออกไปกันนะ มันคือมาปนกันค่ะ ตอนเก็บงานเนาะเด่นล่างอ๋อ อันนี้กลับมาเดินเด่นล่างอ้าวเด่นล่างสามสูตรนี้ค่ะ เด่นล่างสามสูตรนี้สิศูนย์หาหาศูนย์บ่มือนี่ที่ล่าง อันนี้เด่นล่างหมดเลยนะคะ ชนกันยังบ่ทันมีสูตรรุด นะคะยังบ่ทันมีสูตรรุดพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรเก่าศูนย์สองสี่นี่เป็นสูตรเก่า นะคะที่กลับมาเดินหลักสิบ ซึ่งมันเป็นสูตรที่เฮาใส่อยู่แต่เก่าแต่มันหลุดหลุดแล้วก็ไปหลักหน่วยบ้างหลักสิบบ้างแต่บ่เคยขึ้นบนคือสูตรนี่เด่นล่างกลับมาเดินหลักสิบแอดจะใส่หัวข้อไว้ยันสับสนเจ้าของเวลาอธิบายนะคะ เดินดีอยู่ตารางแต่มันหลุดสิบปักหลักสิบไงพี่น้อง สูตรปักหลักสิบแต่เฮาก็เฮ็ดไว้ มันเดินมาง่องมาแง่งไปสิบแน่หน่วยแน่ แอดก็เลยเฮ็ดไว้อยู่แต่บ่ได้เอาลง แต่ก็เลยมาเฮ็ดเป็นเด่นล่างแทนเนาะค่ะเฮ็ดเป็นเด่นล่างแทนเพราะว่าปักหลักมันหลุด นะคะ เด่นล่างหมดเลย ชนกันอยู่ที่เลขศูนย์สามศูนย์เนี่ย ศูนย์สองศูนย์ห้าบ่ศูนย์สี่บ่นี่ล่ะ นะคะกระเทียมมันเดินค่ะสูตรว่าหลุดนี่มีให้เห็นแท้มื้อนี้ คันศูนย์มา ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าข้างล่างนี่ จับไว้แค่สามตัวแค่นี้นะคะ เอาพี่น้อง ว่ากันด้วยสูตรหลักหน่วยได้เวลาพอดีนะคะ หลักหน่วยล่าง เห็นบ่นั่น พี่น้องเบิ่ง แปดหนึ่ง แต่มันเป็นไปข้างบนซะเนาะอันนี้มันเป็นสูตรบนล่างเด้อตัวเดียวเนี่ย ศูนย์ห้าแปดห้ามาได้บ่เอาว่ากันซ้ำนั่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ